วัสดีครับทุกคนวันนี้พี่ชายพามาที่งานพระธาตุเชิงชุมทุกคน
ทีเรื่องนั้น
นี่
สาขา
ช่วงนี้เทศกาลทุกคนเขาก็จะแบบมี งานต่างๆเนาะ เนี่ยสาวพุทธ
ถวายกระเบื้อง หนึ่งแผ่นครับนางสาวสิรินทิพย์อภิรักษ์สกุลนะหนึ่งหนึ่งแผ่นนะครับเป็นสองแผ่นสองร้อยบาท
นี่ทุกคน นะคะสีสันภาคอีสาน
เขียนชื่อได้เลยครับเขียนชื่อ
มันก็คือลำหลาย สาวผู้ไทยเยอะมากวันนี้โอ้โหคนเยอะมาก เด้อมาเที่ยวสกลนคร ไส้กรอกทุกคน มะขาม เพชรบูรณ์ ของกินเข้ามาจากร้านต่างๆทุกคนก็ของกินเยอะครับ ทำกันสดๆอย่างนี้เลยโอ้คนสดๆอย่างนี้เลยทุกคน ทำสดๆเลยทุกคน
ใหม่เลยครับ
มือจุก มันก็ทำอย่างเงี้ยทุกคน ทุกคนไปอีกย่างเลยชำชอม นี่ทำใหม่สดๆอย่างเงี้ยทุกคน เนี่ย แช่น้ำปลาใสๆอย่างนี้เลยทุกคน เนี่ยทุกคนของกินอะไรก็มีเยอะแยะไปหมดเลยครับมาเดินกันได้ อืม ดงร้านดังต่างๆก็มา มาได้เลยครับโครกวุ้นทุกคน ว้าวดูความวุ้นนะเออ มีเกือบทุกที่นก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 ได้นะคะงานมีถึงวันที่สามนะ ถ้าเกิดว่าไม่คลาดเคลื่อนนะทุกคนเพราะตูนเห็นป้าย